เอาละครับ ลองจินตนาการตามนะครับ คืนนั้นน่ะฝนตกหนักมาก เสียงฝนที่สาดใส่หน้าต่างดังไม่หยุดเลย ในค่ำคืนที่ทั้งมืดแล้วก็หนาวจับใจ ตัวละครหลักของเราในคืนนั้นก็คือแพรครับ เธอกำลังขดตัวอยู่ใกล้ๆเตาผิง คือเธอตั้งใจมาที่บ้านไม้เก่าๆกลางป่าลึกนี่เลยนะ กะว่าจะมาหาที่สงบๆปั่นนิยายสยองขวัญเรื่องใหม่ให้มันจบๆไปสักที แต่ใครจะไปคิดล่ะครับ ว่าไอ้ความสงบที่เธออยากได้เนี่ย มันกำลังจะกลายเป็นความสยองที่เธอจะไม่มีวันลืมไปตลอดชีวิตเลย คือเรื่องมันเริ่มจากคืนก่อนหน้านั้นน่ะ แพรน่ะได้ยินเสียงแปลกๆดังมาจากชั้นบนของบ้าน ทั้งๆที่ ทั้งบ้านหลังใหญ่เนี้ยมีเธออยู่แค่คนเดียวนะ เสียงมันเหมือนเหมือนมีคนกำลังเดินลากเท้าหนักๆไปมาอยู่ข้างบนนะครับ เธอก็พยายามปลอบใจตัวเองนะ ว่าเออ คงเป็นแค่เสียงลมพัดกิ่งไม้กระทบบ้านเลยนะ แต่ลึกๆแล้ว ในใจมันก็อดกลัวไม่ได้อยู่ดี แล้วคืนนี้เนี่ยโอ้โห อากาศมันหนาวกว่าปกติอีก แพรก็เลยตัดสินใจว่าเอาละขึ้นไปหยิบผ้าห่มเพิ่มดีกว่าที่ห้องนอนชั้นบน แต่ทันทีที่เท้าของเธอแตะลงบนบันไดไม้ขั้นแรก ความรู้สึกเย็นเยือกแบบแปลกๆ ก็แผ่ซ่านไปทั้งตัวเลย มันมันไม่ใช่ความเย็นจากอากาศนะ แต่มันเหมือนมาจากอะไรบางอย่างที่มองไม่เห็น รอบตัวนี่เงียบกริบเลยครับ เงียบซะจนได้ยินแต่เสียงหัวใจตัวเองที่มันเต้นตึกตักตึกตักอยู่ในอก แพรค่อยๆก้าวเข้าไปในห้องนอนที่มืดสนิท มีแค่แสงไฟจากโถงทางเดินข้างหลังที่ส่องเข้าไปทำให้เห็นเงาของตัวเองทอดยาวอยู่ตรงหน้า แล้วตอนนั้นเอง สายตาของเธอก็ไปสะดุดกับกระจกบานใหญ่บานหนึ่ง กรอบเป็นไม้แกะสลักลายโบราณเลยนะครับ ตั้งเด่นอยู่ตรงมุมห้อง ที่สำคัญคือ มันไม่มีผ้าคลุม วินาทีนั้นเอง แพรก็นึกถึงคำที่คนโบราณเขาเตือนกันมาว่า ห้ามปล่อยให้กระจกในห้องนอน ไม่มีอะไรคลุมตอนกลางคืนเด็ดขาด เพราะมันคือประตู ประตูที่เชื่อมโลกคนเป็นกับคนตาย แพรพยายามแบบสลัดความคิดน่ากลัวพวกนั้นทิ้งไปนะ แล้วก็หันไปเปิดตู้เสื้อผ้าจะหยิบผ้าห่ม แต่ในจังหวะนั้นเอง หางตาของเธอ ดันไปเห็นอะไรบางอย่างไหวๆในกระจกบานนั้น มันเป็นเงาดำๆครับ รูปร่างคล้ายคน ปรากฏขึ้นมาในกระจก ยืนซ้อนอยู่ข้างหลังเงาของเธอเอง โอ้โห หัวใจนี่แทบจะหยุดเต้นเลย แพรตกใจสุดขีด หันขวับกลับไปมองทันที แต่ในห้องไม่มีใครเลยครับ ว่างเปล่า พอเธอหันกลับมามองที่กระจกอีกที ไอ้เงาดำนั่น มันยังอยู่ครับ ยังอยู่ที่เดิม และที่มันน่ากลัวกว่านั้นก็คือ มันไม่ได้เดินนะ แต่มันกำลังไหล ค่อยๆไหลเข้ามาใกล้เงาของเธอในกระจก ช้าๆ ชวนขนลุกสุดๆ แพรพยายามจะกรี๊ดแต่เหมือนเสียงมันจุกอยู่ที่คอ ไม่มีเสียงอะไรเล็ดลอดออกมาเลย ขานี่อ่อนแรงจนทรุดลงไปนั่งกองกับพื้น ทั้งตัวแข็งทื่อ เหมือนโดนสาปเลยครับทำอะไรไม่ได้เลย แล้วเงาดำในกระจกมันก็เริ่มชัดขึ้น ชัดขึ้นเรื่อยๆ จนเห็นเป็นใบหน้าที่ซีดขาวเหมือนไม่มีเลือด ดวงตากลวงโบลึกเข้าไป แล้วก็รอยยิ้ม รอยยิ้มที่มันบิดเบี้ยว ค่อยๆ ฉีกกว้างขึ้น กว้างขึ้นเรื่อยๆ แล้วเรื่องที่มันไม่น่าจะเป็นไปได้ มันก็เกิดขึ้นครับ มือของมันที่ผอมแห้งเหมือนกิ่งไม้ ค่อยๆ ยื่นออกมา ทะลุ ทะลุออกมาจากผิวกระจก เหมือนกับว่ากระจกมันเป็นแค่ม่านน้ำบางๆ แล้วมันก็เอื้อมมือหิวๆนั่นออกมาหาเธอ ช้าๆ แพรนี่แทบจะคลานหนีเลยครับ ตะเกียกตะกายถอยหลังจนแผ่นหลังไปชนกับกำแพงเย็นๆ แต่ก็ไม่ทัน ปลายนิ้วเย็นเฉียบของมัน แตะโดนที่ปลายเท้าของเธอพอดี ความเย็นเหมือนน้ำแข็งแล่นปรี๊ดจากปลายเท้าขึ้นมาจับที่หัวใจเลย แพรหลับตาปี๋เลยครับ ในใจคงคิดว่าจบแล้วแน่ ๆ แล้วทันใดนั้นเอง เปรี้ยง เสียงฟ้าผ่าดังสนั่นหวั่นไหว พร้อมกับแสงที่สว่างวาบไปทั้งห้อง ตามมาด้วยเสียง เพลง กระจกบานนั้นระเบิดแตกกระจายเป็นเสี่ยง แพรค่อยๆ ลืมตาขึ้นมาครับ ภาพที่เห็นคือเศษกระจกเกลื่อนเต็มพื้นไปหมด แต่ไอ้เงาประหลาดนั่นมันหายไปแล้ว หายไปพร้อมกับกระจกที่แตก ตอนนั้นความรู้สึกโล่งใจมันก็ถาโถมเข้ามานะ แต่ก็ยังงงๆอยู่ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ถึงจะยังตัวสั่นไม่หาย ความกลัวมันยังเกาะแน่นอยู่ในใจ แต่สัญชาตญาณมันบอกอย่างเดียวเลยครับตอนนั้น ต้องหนี ต้องหนีไปจากที่นี่ให้เร็วที่สุด ทีนี้ไม่คิดอะไรแล้วครับ วิ่งอย่างเดียวเธอวิ่งสุดชีวิตลงมาจากชั้นสองพุ่งพรวดลงจากประตูหน้าบ้าน วิ่งฝ่าสายฝนเข้ามาในป่าที่มืดมิด ไม่แม้แต่จะหันกลับมามองเลย และตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา แพรก็ไม่เคยกลับไปเหยียบบ้านหลังนั้นอีกเลยครับ แน่นอนว่าพอเธอเล่าเรื่องนี้ให้ใครฟัง ก็ไม่มีใครเชื่อ ทุกคนมองว่าเป็นแค่นิยาย เป็นจินตนาการของนักเขียนเรื่องสยองขวัญที่คิดไปเอง แต่สำหรับแพร มันไม่ใช่จินตนาการ มันคือความจริงที่น่ากลัวที่สุดในชีวิต แล้วรู้ไหมครับว่าจนถึงทุกวันนี้ทุกครั้งที่แพรมมองกระจก เธอยังคงเห็นเงาจางๆ อีกเงาหนึ่ง ซ้อนอยู่ข้างหลังเงาของเธอเองเสมอ เหมือนกับว่าสิ่งนั้นมันยังตามติดตัวเธอมาไม่เคยไปไหน แล้วแบบนี้จะมีใครที่ยังกล้ามองเงาของตัวเองในกระจกคนเดียวตอนกลางคืนได้อีกบ้างล่ะครับ